มาจ้า มาจ้า ต้มน้ำ มาจ้า ทำกัน ตำพริก เกลือ พริกแห้ง หัวหอม จะแกงส้ม ไม่มีกระชาย ใส่หัวหอมเยอะๆ เน้นสมุนไพร แกงนี่เลย มะละกอกับ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแค่นี้ยี่สิบบาทนะ โลละ ร้อยแปดสิบนะ ขีดละสิบแปดบาท ได้สี่เส้น ยี่สิบ อยากกิน อยากกินก็ต้องยอม หนุ่มควันขโมงเลยจ้า ปับ <laughs> เออ น้ำจะเดือดเร็วมาก รู้จักลูกไอ้นี่กันเปล่า ลูกมะหวด ถ้าสีดำๆจะเอา ฟันก็มา ไฟลุกเร็ว เห็นไฟลุกเปล่า น้ำจะเดือดเร็วนะนะเริ่มแล้ว เตาฟืน เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรต้องเตรียมให้พร้อม อ่ะอยู่ในลูกมาหวดกันก่อนแล้วกัน ยายไม่สุภาพ เดี๋ยวใส่กะปิก่อน ลืมใส่กะปิ ไม่ต้องยงไม่ต้องย่างกันแล้วกะปิ ปลูกแบบไม่ต้องแกะเลยอะ ปลูกแบบไม่ให้แกะกินเลยอะ แค่แกะกะปิก็ แกะกะปิก็ กี่นาทีแล้วเนี่ย สัพเพเหระกับยาย ทำแกงส้ม เราไม่รีบ ชีวิตขาเดินไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เป็นนักเลงโตเลยนั่งเนี่ย โอ้ย นั่งกลางขาเป็นนักเลงโต อ้าว ไฟ หมอกซะแล้ว หมอกไปซะแล้ว อื้อหือ มันเหม็นก็เลยผูกแน่นเลยหนังยางไม่มี กลิ่นมันโชย เรียกแมลงวัน อื้อหือ กะปิเขาหอมจริงๆ อืมใส่เยอะไปเปล่า เดี๋ยวยายต้มมะละกอก่อน ลวกผักก่อน มันจะได้ สุกเร็วๆ อ้าวลืมแช่มะขามเปียก นี่ ซื้อยก ซื้อครึ่งกิโล ครึ่งกิโลหรือโลก็ไม่รู้ เจ็ดสิบบาท เนี่ย ถุงละเจ็ดสิบบาท แหม อืม โอ้โห ไม่เสียดายตังค์เลย มะขาม อืม สะใจ มะขามเนี่ยสะใจเลย เจ็ดสิบก็ไม่แพงเลย แบบนี้ จะเอาแต่น้ำอย่างเดียวโอ้ย เจ็ดนาทีไปแล้ว โยนเข้าไปก่อน ปลาทู ใส่ปลาทู อื้อหือ หอม มีกระชายอีกหน่อยนะ หอมกึกเลย อืม ให้ดูพริกแกงส้มก่อน แล้วกัน โอเค Matza kl ขอบคุณมากที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เดี๋ยวยายจะแกงส้มค่ะ